ใหญ่ชุบหน่อยนะเด้อนะผักใหญ่เด้อนะผักบ่ได้ลำเงินใหญ่ ปลูกห่างอันนี้
ปักไปหลายเติบแล้ว
สวัสดีพี่น้องมากินตำนำกันเด้อกินกับข้าวตอนเที่ยงๆพี่น้องเลย ตอนนี้ก็ฮ้อน <laughs> หาเฮ็ดกับบ่ได้ท่านผู้ชม มายาย มา
สบายดีพี่น้องกินตำข้าวปุ้นเด้อ
กำลังลงมือมาเด้อมาเด้อ
บางลูกสามสองมือหกมือ ตัวสองสามคน
เดี๋ยวเบิ่งแต่ตัวสิเพชรเดี๋ยวเบิ่งตัวยาก
ธรรมดา
พอดีแซ่บ
ธรรมดาบ่เบ็ด หยา
เจ้าก็ลบออกมาถูกคลิปไก่
เพชร เดี๋ยวเบิ่ง
กินข้าวอีกแล้ว ใช่ไหมไหม
โอ้ครับ
ทำกันกับสื่อหันขาเนาะรสชาติ มันหอมหมักนาว
มาดู
บ่ได้
บ่วง
ซื้อกระปุ้นนะมาเฮ็ดน้ำกินแซ่บๆเป็น
มือใหม่ก่อน ผมมีไก่
โอ้สิไก่ ซื้อเอานี่เพื่อนนั้น
ยายไก่จะเลยลายไปแม่ไปตะกี้คือว่าเลี้ยงไก่
ไก่ก็อยู่เพื่อน
ฮะ
ตายผากมันเดี๋ยวมาหน่อยเพราะมันจะไก่ลาวอ่ะ คือเจ้านี้ได้เล่าว่าไก่ข่อยแล้วมันไก่เจ้าวันนี้ได้เล่าอ่ะ
ตายมันเหรอพ่อ
ตายแล้วต้ม
ต้มกินบ่
ตายดับมันได้เล่าอ่ะ
ตายแล้ว ต้มกินนะ
เริ่มเก็บปักบัวละพามากิน
เอาเลยจะไก่พันผัก
มันก็ได้สามตัว
แต่ยังไงในห้องที่ต้มกินอีกได้ปะแต่นี้
มักอยู่เบ็ดข้าวมันไก่
สามตัวอยู่ในคอกนี่
มาเลี้ยงไว้ครับ
มากินเยอะ
จุ่มเขาได้ลายกับแม่นบ่ได้
ฮะ
เพิ่นว่ามาอยู่พักหนึงเขาจัง
จุ่มได้ลายขาว
เออจะมืออื่นบ่เฮ็ดจะกินก่อน
นี้
นี่เราเห็นบ่
มันละโต
นี่ไปเบิดเลย
ซื้อน้ำจิ้มนะคะเจ้า
พังเบิ่งคัน
ง่ายก่อนแล้วเลย
ว่าไปแต่ทำเละนะได้ขายดีกูสิอยู่ค่ายได้เดี๋ยวนี้นะ
อืมวงการ
ไปใช้ไปกรุงเทพ
เมืองอุบล
เออไปก็ไป
โอ้
สิไปวันที่หนึ่งเดี๋ยวจะไปเบิ้งกูผัดขั้นไปมึงรายได้มากกูกะ ชูกูกะสิลบค่ารถไปแล้วกูพันหนึ่งก็ได้แต่บ่ชื่ออย่างนั้นนะพันนะเบิด
วันที่หนึ่งไปก็ไป
ยายเพิ่นสิไปอุบลพี่น้องเอ้ยสวนกระโพดเด้
ข้าวโพดกะทิข้าวโพดเป็นมัน
มันได้เอ่ยมาเอ่ยมาโคตรมันได้ไกลเบิด
สวนกระโพดเป็นมันบ่
ไปวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งไหนที่หนึ่งขึ้นมาเลย
ไปจักสองมือ ที่มืออื่นมืออื่น
อืม เฮ็ดแต่แซ่บ
โอ้ฮ้อน
อีแต้มสิไปน้ำหมอ
ข้าวก็ฮ้อน กินข้าวฮ้อน
ไปแต้มให้ไปเป็นหมอมันกูไปน้ำ ไปเปรี้ยวนี่
คิวกับลิ้นรถ
ไป
ไปไหนไปนะ
ไปแม่หมอกม่อน
อืมไปอุบล
อีแต้มแต้มดกกระทุ่งนั่นดิ
ไปมุกคุไปมุกคุ
ไปมาไปเข้มลาโอ้ยอุบล
อุบลกับเผื่อขี่รถไปนะจนมืดเถอะละ
บ่ไปเขมราชบ่
ไปเข้มลา
เขมราชที่เบิ่งดีบ้าง
3-4 โมง แต่ห้าวขามไปนะ
ค่ารถบริจาคค่าตะมอ
มันไกล
เจ๊แต่ค่าตะมอแต่เจ๊เองแต่ค่ารถมันเมาเองมันแล้ว
เอ้ตมตมกับศิลาไปบ่
เมื่อไร
ตะมอกับ 3 โล
เออขี่
เผ็ดพี่น้องเอ้ย
โอ
รถ้ขี่รถกับรถอหย่างรถเมา
มาบริจาครถเมามันเมา
มาเด้อมาเด้อ
เออก็
อีก
ฮอดอุบลนั่นนะ
แกงเห็ดปวกน้ำ
เออรถน่ะรถเมาเมืองอุบลเขามาเอา
เห็ดปวกกับแกง
ฮอดเมืองอุบลเนี่ยก็จังรถทั้งแถวไปก็บ่แพง
บ่ มัดหอดไปเท่ามา
เฮ็ดไหนจะมีพัก
เนี่ยเลยพี่น้อง
เขารับชงรถแต่มันเมา
เห็ดปวกกับแกง
เมาเท่าไร2,000ไปคนเดียวแล้วก็2,000คือเก่าแล้วมันควรไปน้ำ
รถจนพามาเขาสิพาจะบ่กันมา
เอารถอยู่เมืองอุบลมาเมาอยู่เมืองอุบลแบบมาเขาก็มาชงเมื่อเขาก็เมื่อเลยเดี๋ยวมันมาเขามาชงมาหอดมือมานั่น
มาเด้อลูก ย่างย่าง มาเด้อมาเด้อ
เขาก็เอามาชงรถเมาเห็นเขารับเมา
บ่มีไพ่ต่อให้นะ มันตอน
เจ้านั้น
อีแต้มมันก็ไปเขาได้เที่ยวแล้วมันไปคนเดียวนะ
จากกระบาลนายตีมจ้ารถมาเลย
เอาเขาก็มาชง เขาก็มาชงรถเลยเขาอยู่เมืองอุบลคุณรถนะบ่หอดมือไปเขาก็มาเอา อุ้ยเล่นไพ่บ่ชู้ด่างไพ่อยู่บ่นะ
บ่มี
มาแม่มาแม่ รถในเมืองอุบลมันเมารถเมืองอุบลนี่คันสิไปเขาขึ้นมาเอาอยู่ที่บัดเขมราชนี่บัดมามาเขาก็มาชงหอดเขมราช
ส่ง
แต่เชียเองค่ะกระหมอก
แก้นั้นเจ้านั้น
เนี่ย
เจ้าแล้วก็มาส่งก็บ่
เอาเขามาชงเจ้าไปชงคืน พี่แต้มก็สิพาอยู่ช่องคืน กวดนักกวดมือเดียว
เราจะไปอยู่เรียงมาจองคือ
เอาไปเจ้าคืนไปสิไปหาเที่ยว
คืออยากกันเล่นนะเจ้าขึ้น
มันจะเล่นยายมาไปนอนกันยายมาคือไป
จะมาลาดอยู่ห้องหมอ
มาแล้วก็รถคันก็ไปส่งคือก็มาลัดเอามันบ่จักเทือนเขาจะเขาอยู่ใส่
จะมาลาดอยู่ห้องหมอมัน
จักงานเขา
เออเขามาลัดเอา
ง่ายใครยังจะมาใครก็มารับที่บ้าน
เออให้บักอันนั้นมาลัดเอาบักพวกอีนี่น่ะโทรเอา
มันไกลกันจัง
เออ
เนี่ยมันแรงมันโต
สิไปเอาบอกว่าให้มาเลยสิไปลัดเอา
จักตั้งใจ
แซ่บเลยพี่น้อง
สิมาลัดเอา
เนี่ย
แซ่บเลย
ว่าไงมัน
เวียดหายนะเวียดเนี้ย
แล้วก็มากัน
<laughs> หายแล้ว
เขามาส่งให้นี่นายเฮอะนี่
หายแล้วทางไร
นะทำเล่นายเฮอะอีจะ
งานบ่
เออก็
กินหมูก็ได้
ทำเล่
มาอย่างกว่า
แต่ก็มาทาทำเล่ห้าประแดก
ว่าอยากนะปลาเด็ก
อันนี้เป็นครับ
แต่หาตึกเฮห้าประแดก
ป่านะว่าได้กินอยู่คู่มือเพียงว่า
มา
บ่อยากปลาน้องดอกมันบ่เสียบยามนี่
เห็ดประแดกจะให้ เห็ดประแดกจะให้แล้วก็พายเราจะนั่งมาข้าวจะให้ก็
<laughs> บ่ได้ว่าเพิ่นปลาเด็กกระช่องกระปุกอยู่ฮะ
มาใส่เกียนต้อง ใส่เกียนมาก็ตะกี้
เอาไปให้พาไปเตือนแน่
ทาปากไม่น้ำมูล
ฮะ
อืม
เท่านั้น
ข้าได้ก็คือพาไปเข้าไปทางใดเขาบอก
บ่ได้ไกลได้เนาะ
คนละบอล
แต่พันคลองขึ้นไปนี่เนาะประมาณขี่รถประมาณ
ว่า
แล้วคนละทาง
ชั่วโมงหนึ่งอะไปจ้ะ
ไก่ตื่นเลยพรางเสียงเพื่อนว่าออกมาพี่
บุญพลงลุ่ม เตือนพักเทิง คนละสิน
พี่ออกมาพี่
สิไปเที่ยวอุบลพี่น้องเอ้ยพากันเว้ากัน
เขาก็ไปทั้งปทุมราชคุณได้เข้าไปเมืองอุบลกับเขาเมืองอุบลเขาก็ไปทางพนะ
ย่าถามว่าสิไปเที่ยวเพิ่นว่า
เขาลงลุ่มโพ้นโอ้ย
เมื่อปทุมราชจะจ้างรถทั้งแถวออกมาก็มาส่งดินก็มาแต่ไปส่ง
หาน้องเพิ่น
เอาหวยเตือนเขามาเอาคันสิไปงั้น
ศพ ไปส่งศพเฮ้ยแม่
มาแลกบัตรเขาก็ให้สองมือเช่นเอาสองมือที่มีเสียเงินค่าด้าน
มา แล้วก็มาลงเต่าช่วยเฮ
เสียน่ะมือละ50 บาท
อืม
แล้วก็มาลงเต่า
มือ 50 บาท
มาจะมาเฮ็ดทานคายจะมาตัดทานคายยี่น้ำลูกนี่
เอาน้ำตาลคายหันนี้หาว่าได้10 ปลายชอบอีแม่
อย่า
พี่น้องตอนนี้ก็สิไปเอาหมักตาลกับน้องเบสพี่น้องเอ้ย พากันไปสองคน ให้เบิ่งหนทาง อ้าย โอ้มันไถหน้าบ้านเขาบ้านนี่เนาะ
แรงแรงแรง
ตอนนี้ต่อยหมักตาท่านผู้ชมปาด อ่ะลุงตามฮอดพี่อีกเลย ตอนนี้ปูเป็นต่อยหมักตาล เป็นหวานขาวพี่น้องเลย ได้หลายป่ะ ตากแดดไหม
พอดีกินให้มันน้อยน้อยดีแล้วดีแล้ว
<laughs> ตอนนี้กำลังต่อยหมักตาล น้องพากันกินหมักตาลบัด
อืม
บาปตาเพิ่นเป็นคนผ่า
อืม ผู้ดีกินเนาะ
แต่เฮ็ดอยู่มาสั่น
เอาละ เด็ดไปหา
ไปหาเอาไปหาจนหอดป่ะ ทำที่
ให้อีพ่อเด้อสะอีพ่อยังต่อย
อืม
ไอ้เจ็บเสียงเด้เจ็บหัวเด้
เออนี่
เจ็บแน่นเขานะเอิกมา 3 โมงมื้อเช้านี้อัน
อืม
ขี้เข็บตอดขี้เข็บมันน่ะครบในว่างนี่นะสองหูลุงว่าต้อง ขี้เข็บบักเลิกๆหนึ่ง
ไปเป่า
ตอนเป่าน้ำไผ่บัดนี้มันเจ็บอยู่ในนี่แน่นะเอิกอยู่นี่นะเจ็บสิ
เดี๋ยวนี้
เออ
จะใส่ยายังละ
ขอใช่เลย
ยายัง
ยายหนวด ยายหนวด
น่าจะเคปนะว่านะสัมปีสิ
นี่ใช่
ในหัวงั้นยาเถ่านะหัวเทียงเรานี่
เออ
พอได้เราขึ้นไปนะ
ไปหาอะไรอยู่คนนั้นน่ะหัวตุบๆอยู่นี่เนี่ยมันเน่งเขาบ่ได้นี่
อืม ขี้เคปเห็ดเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ขี้เข็บนี่
อืมตัวใหญ่เปล่า
3 โมง3 โมงบ่ว่าใหญ่บ่ใหญ่หักโตน้อยๆนะมันอยู่ในห้องน้ำบ่อยากขามัน
อืม
และอันมาแต่วัดแล้วบ่อยากขามันและป้ามันให้มันไป
อืมเออนั่นนี่ละกวานบ่ขาวนะ
บัด อาบน้ำเผาสินเออเอาสินไว้อยู่นี่นะเพราะว่าโอ้เป็นนุ่งสินมันอย่าจับอยู่เอิกไปได้หังคำมันบ่ได้เฮ็ดเอิก
อืม อืมโอ้ยน่าดีแต่มันผิดเอิก
มันตกใส่มือ เออมันตกใส่มือบาดนี้
อืม
กลับเขานี่ คันว่าแมงมุมน่ะลุงเราว่าบ่แม่นแมงมุม
อืม บ่แม่น
อันนี้มันห่างเด้หูบักใหญ่
อืม
คอยว่าแมงมาผู้แหละอันปัดออกนะเหาะตีนมันน่ะว่าตีนมันขูดเดี๋ยวมาเบิ่งว่าเป็นแขวสองแขว
อ่า อืม
โอ้ยบ่ขี้เข็บมาขี้เข็บเลยนะ
โอ้พี่น้อง <laughs> ปูเพิ่นเมื่อยสิกินข้าวอันนั้น
อันนี้อาเอาหน่อยแม่นะอาตาพา
อืม จะบ่กิน จะบ่กินบ่
อืมอยากเขาพากินเอาใคร
อืม
พ่อก็ใช้นมป๋องหนึ่ง
เอ้ยพี่น้องกินหมากตาลพี่น้องเอ้ย
หมักตาล
หมากตาลมันก็สิคล้ายๆ กกอิหยังวะ
หมักจานหมักอันนั้นดิหมักเออ
แม่น หมาก
หมักจานหมักเขาใส่
กระโพกหมากอิหยังอยู่แถวป่านะกัน
เออเขาใส่อันหมากอันต้านน้อยบ่หมากอีหยังซะเขาเห็นลูกจาดนะเขาเอาอีหยังซะ
ย่านแม่นนั่นแหละ
ก็หมากจานหมากอันนี้แหละ
อืม
เขาเห็นลูกจานนะมันทำมันมีหมากน้อย
พากันหว่านข้าวพี่น้องเอ้ยแต่ว่าหน้าหญ้ามันอยู่ส่งป่า
อืม
อยู่แจ แจห้วย
กินแล้วแล้วยังซองให้ละ
อืม อยากให้เลย
<laughs> แล้วแล้วสบายเตยเออเมื่อแล้วบ่แล้วบัดยามลุงดำบ่ได้จะมาใหม่ครับว่าผัดเอาไก่ออกมานี่ยันบ่ได้เมื่ออยู่เที่ยวไปเที่ยวมานะ
แล้วก็เมื่อเลยเนาะ อืม อืม
เอาไก่ออกมาซีโต้นี่ไก่น้อยซำนี่นะเอาแยกมันจากแม่มันเด้
อืม อืม
อันอยากให้แม่มันไข่อีกคันแยกออกแล้วไข่โลดแม่มันน่ะ
อืม
แล้วบัดนี้แล้วเอาออกแต่แม่มันแล้วเอาออกมามวนน้อยนะว่ามื้อแรงสิจับมันมวน
ยำกึดๆพอดีเลย
นะออกมาน้ำ ว่าสิไปไล่หัวอยู่บ้านอันนักครูเลยนี่ไปยืดน้ำเขายืดยืดแลนระหว่าง3
จะเห็ดหยังน่ะ
มื้อ 4 มื้อมาอัน
พอได้น่ะนะ
ไล่เด้
เบสสิไปไส เออ
เป็น180
อืมฮะ
อันเป็น180
ป้าคือแพงแท้
มันเราเอา1,300ผู้โตเรา ของเคยเห็ดน้ำลาวปีกายนี่เห็ดน้ำลาวน่ะ 680แล้วว่ามันขึ้นอีหยังก็ขึ้นแล้วเอานำ 800อัน80 รวมทั้งไล่บันเฮาไปไล่นี่เราก็เอา80
อืม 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 อืม
บาทก็เป็นนั่น880
อืม อะไรพี่น้องคลิปนี้ก็จะได้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อพักเบิ่งพักส้มต่อไปสบายดี